You must take every tradition, every experience, and put them in the light of God's Word.
เพื่อความปลอดภัยเพื่อความถูกต้องเราจะต้องนำพิธีปฏิบัติทั้งหมดหรือว่าประสบการณ์ต่างๆทั้งหมดมาตรวจสอบกับความจริงจากถ้อยคำดีกว่า
Our understanding of God's will must come from God's Word alone.
เพราะว่าความเข้าใจที่เรามีเกี่ยวกับถ้อยคำของพระเจ้าน้ำพระทัยของพระเจ้าก็ควรจะมาจากถ้อยคำของพระองค์เท่านั้น
Good morning, everyone, and welcome to our Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการความจริงของข่าวประเสริฐ
Well, it is time to get ready to sign up for our Emmaus Bible course online.
ก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะได้ลงทะเบียนเรียนในหลักสูตร Emmaus ซึ่งเป็นการศึกษาพระคัมภีร์แบบออนไลน์
Don't think twice, don't hesitate. This is a wonderful opportunity.
ตรงนี้ไม่ต้องคิดซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับแล้วก็ไม่ต้องลังเลใจให้คุณเนี่ยคิดซะว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับชีวิตของคุณแล้วก็ฉวยโอกาสนี้ไว้เลย
Open your heart, open your life to the Word of God. It'll change your life.
เปิดใจเปิดความคิดเปิดชีวิตของคุณต่อถ้อยคำของพระเจ้ารับรองคุณจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งใหญ่ในชีวิต
Every subject will connect you to the truth of the new covenant.
ทุกๆวิชาจะเป็นการเปิดเผยให้คุณได้เห็นถึงความจริงของพันธสัญญาใหม่
It'll truly be a wonderful, life-changing experience.
และจะเป็นประสบการณ์ที่คุณได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตอย่างมากมาย
So check out all the details according to the information up on the screen now.
คุณสามารถที่จะติดต่อหรือว่าเข้าไปดูรายละเอียดผ่านทางช่องทางที่เราขึ้นให้ดูหน้าจอตรงนี้ได้นะครับ
And we really hope to see you in the classes.
แล้วเราเองก็หวังว่าจะมีโอกาสได้เจอกับคุณในชั้นเรียนนะครับ
All right, this week we are talking about our part in God's will.
ในสัปดาห์นี้เรากำลังแบ่งปันเกี่ยวกับบทบาทของเราในน้ำพระทัยพระเจ้า
The important truths that we are learning is this,
ความเป็นจริงที่สำคัญที่เราได้เรียนรู้กันไปก็คือ
that God is a person.
พระเจ้าทรงเป็นบุคคล
That's why He has a will for us.
พระองค์ก็มีสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยให้กับชีวิตของเรา
His will is good and perfect.
น้ำพระทัยของพระองค์เป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ดียอดเยี่ยม
Knowing His will and walking in His will is the key to fruitfulness.
การที่เรารู้ว่าน้ำพระทัยของพระเจ้าเป็นอะไรและดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยของพระองค์ก็จะเป็นกุญแจสำหรับการเกิดผลมากในชีวิต
But in order to know our part in the will of God,
แต่การที่เราจะได้รู้เกี่ยวกับบทบาทของเราในน้ำพระทัยของพระเจ้า นี้
we have to clearly know how we determine God's will.
เราก็จำเป็นต้องรู้ก่อนว่าเราจะกำหนดสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าได้อย่างไร
Right? Not necessarily by Christian traditions.
ก็คงไม่สามารถจะเป็นไปตามประเพณีของคริสเตียนที่สืบทอดกันมาได้
And let me clarify that a little bit more.
ผมเองก็อยากจะอธิบายตรงนี้เพิ่มเติมอีกสักนิดหนึ่ง
There are biblical traditions in the body of Christ.
ในพระกายของพระคริสต์เนี่ยก็มีประเพณีที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาแล้วก็ตรงกันกับแนวทางของพระคัมภีร์เหมือนกัน
Tradition by itself does not necessarily contradict the Word of God.
ถ้าพูดถึงเรื่องประเพณีความเชื่อหรือการปฏิบัติตรงนี้ก็ไม่ได้บอกว่า จะผิดหรือว่าขัดแย้งกับถ้อยคำของพระเจ้าไปเลย
The tradition of celebrating Easter,
อย่างเรื่องประเพณีที่เรามีการเฉลิมฉลองวันอีสเตอร์ด้วยกัน
the tradition of taking communion together as a body of Christ.
ประเพณีที่เราเองก็รับมหาสนิทร่วมกันในฐานะพระกายพระคริสต์
The tradition of worshiping together at least once a week together as a body of Christ.
หรือการปฏิบัติอย่างเช่นเรามาคริสตจักรเป็นประจำทุกสัปดาห์มานมัสการพระเจ้าเป็นประจำทุกสัปดาห์ก็เป็นสิ่งที่ดี
These are great biblical traditions.
อันนี้ก็คือการปฏิบัติที่ตรงกันกับแนวทางของพระคัมภีร์
But there are traditions that has been handed down from generation to generation that does not line up with the Word of God.
แต่มันก็มีการปฏิบัติบางอย่างที่เรียกว่าสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นและการปฏิบัติตรงนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ตรงกันกับแนวทางของพระเจ้า
That's why I'm saying again and again that just by looking at tradition, you cannot determine God's will.
ผมก็เลยย้ำแล้วย้ำอีกตรงนี้ว่าคุณเองอย่าเอาสิ่งที่เป็นการปฏิบัติสืบทอดกันมาตรงนี้มากำหนดสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าดีกว่า
Also, don't look at other Christians' experiences or your own experiences to determine God's will.
หรืออย่าเอาประสบการณ์ส่วนตัวประสบการณ์ของคริสเตียนคนอื่นมาเป็นตัวกำหนดสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของ พระเจ้า
You must take every tradition, every experience, and put them in the light of God's Word.
เพื่อความปลอดภัยเพื่อความถูกต้องเราจะต้องนำพิธีปฏิบัติทั้งหมดหรือว่าประสบการณ์ต่างๆทั้งหมดมาตรวจสอบกับความจริงจากถ้อยคำดีกว่า
Our understanding of God's will must come from God's Word alone.
เพราะว่าความเข้าใจที่เรามีเกี่ยวกับถ้อยคำของพระเจ้าน้ำพระทัยของพระเจ้าก็ควรจะมาจากถ้อยคำของพระองค์เท่านั้น
And yesterday we read from Romans that God's will is good and perfect for us.
เมื่อวานเราก็ได้อ่านจากในโรมไปแล้วว่าน้ำพระทัยของพระเจ้าเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมสำหรับเรา
I want to take this further today
วันนี้ผมก็อยากจะอธิบายเพิ่มเติม
and see from the scripture that the new covenant points us to God's will.
อยากจะให้คุณได้เห็นว่าพันธสัญญาใหม่เนี่ยเป็นการชี้ให้เราได้เห็นสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่แท้จริง
So what I mean to say is that we must understand the will of God within the framework of covenant.
ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องทำความเข้าใจกับน้ำพระทัยของพระเจ้าให้อยู่ในกรอบของพันธสัญญาใหม่จะดีกว่า
In other words, if we don't understand covenant, we cannot understand God's will.
คือถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องของพันธสัญญาเราก็อาจจะไม่สามารถเข้าใจสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าได้อย่างจริงๆ
That's why if we want to know God's will, we have to know what the new covenant is all about.
ดังนั้นเมื่อเราอยากจะรู้ว่าอะไรเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าเราก็ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าพันธสัญญาใหม่นั้นเป็นยังไง
Then only we can know our part in experiencing God's will for our lives.
ถึงจะทำให้เรารู้เกี่ยวกับบทบาทของเราในการที่เราจะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า
Now, the Bible again and again talks about the new That Christ ushered us into.
พระคัมภีร์ก็พูดย้ำแล้วย้ำอีกเกี่ยวกับพันธสัญญาใหม่ที่พระคริสต์เองเนี่ยได้เป็นผู้นำเราเข้ามาอยู่ในพันธสัญญานี้
Let's look at some scriptures about this.
ให้เรามาดูในข้อพระคัมภีร์ที่พูดถึงเรื่องนี้ด้วยกัน
In Matthew 26:28, it says,
ในมัทธิวบทที่ 26 ข้อ 28 ได้บอกว่า
"For this is my blood of the new covenant, which is shed for many for the remission of sins."
ด้วยว่านี่เป็นโลหิตของเราอันเป็นโลหิตแห่งพันธสัญญาซึ่งต้องหลั่งออกเพื่อยกบาปโทษคนเป็นอันมาก
So what we can understand from this verse is that, by the way, this is the words of Jesus Christ,
ตรงนี้เนี่ยเป็นคำพูดที่พระเยซูคริสต์ได้พูดออกมาและในการที่เราจะเข้าใจถึงคำพูดตรงนี้ได้
that when Jesus shed his blood on the cross,
คือเราต้องเข้าใจว่าตอนที่พระเยซูคริสต์หลั่งเลือดของพระองค์บนกางเขน
he was preparing us to enter into the new covenant.
พระองค์กำลังเตรียมตัวพวกเราที่จะได้เข้าไปอยู่ในพันธสัญญาใหม่
The blood of Jesus Christ shed at the cross
พระโลหิตของพระเยซูที่หลั่งออกมาบนกางเขนนั้น
is the beginning of the new covenant.
ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของพันธสัญญาใหม่
Now, this is a powerful truth for us to understand.
ตรงนี้เป็นความจริงที่มีพลังมากๆเลยถ้าเราเข้าใจ
So we are now, because Jesus has done the work at the cross, we are now in the new covenant.
เป็นเพราะพระเยซูได้ทำการงานของพระองค์เสร็จสิ้นแล้วที่บนกางเขนจึงทำให้ในปัจจุบันนี้เราเองได้อยู่ในพันธสัญญาใหม่
And we can also say like this, in the new will.
หรือเราสามารถที่จะพูดแบบนี้ก็ได้ว่าในน้ำพระทัยใหม่
And it does not mean that, as just God just thought about that will after Jesus died on the cross.
ไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าเพิ่งจะมาคิดถึงน้ำพระทัยของพระองค์ในเรื่องนี้หลังจากที่พระเยซูสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนนะ
But it's showing us how it's different from the covenant of the law.
แต่ตรงนี้เป็นการเปิดเผยให้เราเห็นว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไรระหว่างพันธสัญญาใหม่กับพันธสัญญาแห่งธรรมบัญญัติ
So the blood of Jesus has brought us into the new will, the new covenant.
พันธสัญญาใหม่หรือพระโลหิตของพระเยซูจึงนำเราเนี่ยเข้ามาอยู่ในพันธสัญญาใหม่หรือสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยใหม่
So the point is this: we must now understand the will of God in the light of the new covenant.
ตอนนี้เราจำเป็นจะต้องเข้าใจเกี่ยวกับสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าตามความจริงของพันธสัญญาใหม่
What does in every covenant, by the way, there are promises.
แต่จริงๆแล้วในทุกพันธสัญญาเนี่ยก็จะมีสิ่งที่เป็นคำสัญญาระบุเอาไว้
There's a will of God communicated to us in every covenant.
เพราะนั่นจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าน้ำพระทัยของพระเจ้าที่สื่อสารกับเราในทุกๆพันธสัญญาเลย
And so we have to understand, what does the new covenant promise?
ดังนั้นเราจำเป็นต้องเข้าใจด้วยว่าในพันธสัญญาใหม่เนี่ยพระเจ้าได้สัญญาอะไรไว้บ้าง
What blessings God has promised in the new covenant?
ในพันธสัญญาใหม่นี้พระเจ้าได้สัญญาเกี่ยวกับพระพรอะไรอย่างไรบ้าง
When we understand these promises, then we understand the will of God.
และเมื่อเราได้เข้าใจถึงคำสัญญาต่างๆเหล่านี้ก็จะทำให้เราเข้าใจถึงสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า
Let's read another verse before we go further here.
ให้เรามาอ่านกันอีกข้อหนึ่งก่อนที่เราจะอธิบายเพิ่มเติมกันต่อนะครับ
In 2 Corinthians 3:6, it says, "Who also made us sufficient as ministers of the new covenant, not of the letter, but of the Spirit. For the letter kills, but the Spirit gives life."
ใน2โครินธ์บทที่3ข้อ6ได้บอกว่าผู้ทรงโปรดประทานให้เราสามารถที่จะเป็นพันธกรแห่งพันธสัญญาใหม่อันไม่ใช่ประมวลกฎแต่เป็นมาโดยพระวิญญาณด้วยว่าประมวลกฎนั้นประหารให้ตายแต่ส่วนพระวิญญาณประทานชีวิต
So the ministry of the church is really the ministry of the new covenant.
พันธกิจของคริสตจักรในทุกวันนี้ก็คือพันธกิจที่ทำภายใต้พันธสัญญาใหม่
The ministry of all the ministers, no matter whether you're apostle, pastor, prophet, evangelist,
คือพันธกิจทั้งหมดของอัครทูตไม่ว่าคุณจะอยู่ในตำแหน่งไหนก็ตาม
is the new covenant communication.
นั่นก็ถือว่าเป็นพันธสัญญาใหม่ที่ได้สื่อสารออกมา
Meaning that we present the new covenant, we communicate the new covenant, we help people understand the new covenant.
หมายถึงว่าทุกวันนี้เนี่ยไม่ว่าเราจะเป็นผู้รับใช้ที่ทำหน้าที่ในการเป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐเป็นผู้เผยพระวจนะเป็นศิษยาภิบาลเป็นอาจารย์เป็นอะไรก็ตามเนี่ยเรามีหน้าที่ในการสื่อสารเรามีหน้าที่ในการถ่ายทอดสิ่งที่เป็นพันธสัญญาใหม่ออกไป
And I really believe that if ministers don't teach the new covenant, people will not understand the will of God.
และผมเชื่อว่าถ้าผู้รับใช้เองไม่ได้สอนสิ่งที่เป็นความจริงของพันธสัญญาใหม่ผู้คนก็ไม่มีทางจะเข้าใจว่าอะไรคือน้ำพระทัยที่แท้จริงของพระเจ้า
Because God's will lines up with the new covenant.
เพราะน้ำพระทัยของพระเจ้ายังไงก็ต้องตรงกันกับความจริงของพันธสัญญาใหม่อยู่แล้ว
Or I would rather say, God's will is revealed in the new covenant.
หรือผมสามารถที่จะพูดแบบนี้ก็ได้ว่าน้ำพระทัยของพระเจ้าเป็นสิ่งที่พระเจ้าเปิดเผยให้เราได้รับรู้ผ่านทางพันธสัญญาใหม่
So the more we help people understand the new covenant,
ดังนั้นเมื่อเราเนี่ยช่วยเหลือให้ผู้คนมีความเข้าใจในพันธสัญญาใหม่มากเท่าไหร่
the more they will know what is God's will now after the finished work of Jesus.
ก็จะเป็นการช่วยให้เขาได้รู้ว่าตอนนี้หลังจากการงานที่เสร็จแล้วของพระเยซูนั้นอะไรที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าบ้าง
Now, again and again, I want you to understand.
ผมเองก็อยากจะให้คุณเข้าใจตรงนี้
The only framework within which you can determine God's will
ว่ากรอบที่คุณจะนำมาใช้ในการกำหนดสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าได้
is the new covenant.
ก็คือพันธสัญญาใหม่
For example, the new covenant tells us
ตัวอย่างเช่นพันธสัญญาใหม่นั้นได้บอกกับเราว่า
that anyone who trusts in Jesus Christ or believes in Jesus Christ
ใครก็ตามที่เชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์
is made righteous apart from the law.
ก็ได้เป็นคนชอบธรรมซึ่งไม่เกี่ยวข้องกันกับการประพฤติตามธรรมบัญญัติ
See, that is the will of God revealed in the new covenant.
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่เปิดเผยออกมาในพันธสัญญาใหม่
God wants everyone to put their trust in Jesus Christ.
พระเจ้าต้องการให้ทุกคนตัดสินใจเชื่อในพระเยซูคริสต์
And when they do, they become righteous in the eyes of God apart from good works.
และเมื่อเขาเชื่อในพระเยซูคริสต์เขาก็จะเป็นคนชอบธรรมในสายตาของพระเจ้าซึ่งไม่เกี่ยวข้องใดๆกับการประพฤติตามธรรมบัญญัติ เลย
And so God's will for you today
น้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับคุณในวัน นี้
is to live with this confidence and consciousness in the righteousness of Jesus Christ in you.
คือดำเนินชีวิตด้วยความมั่นใจด้วยการมีจิตสำนึกว่าคุณนั้นเป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าแล้วในพระเยซูคริสต์
If you don't understand your righteousness in Christ,
ถ้าคุณไม่เข้าใจเกี่ยวกับความชอบธรรมที่คุณมีอยู่ในพระคริสต์
then you really don't know the will of God revealed in the new covenant.
แสดงว่าคุณเองก็ยังไม่รู้สิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าที่พระองค์เปิดเผยไว้ในพันธสัญญาใหม่
God's will for you is to be conscious and aware every day that you're righteous.
น้ำพระทัยของพระเจ้าก็คืออยากจะให้คุณได้รับรู้แล้วก็มีจิตสำนึกทุกๆวันว่าตอนนี้คุณเป็นคนชอบธรรมแล้ว
Another thing that we see in the new covenant
และอีกอย่างหนึ่งที่เราเห็นจากในพันธสัญญาใหม่
is the indwelling of the very Spirit of God in a believer.
คือการทรงสถิตของพระวิญญาณของพระเจ้าที่อาศัยอยู่ในผู้เชื่อทุกคน
Again, that reveals God's will in the new covenant.
และตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดเผยให้เราได้เห็นน้ำพระทัยของพระเจ้าในพันธสัญญาใหม่
So what is God's will for you then?
แล้วพระเจ้ามีน้ำพระทัยอย่างไรให้กับคุณ
It is to live with this consciousness every day that the Holy Spirit lives in you.
คือการดำเนินชีวิตด้วยจิตสำนึกแบบนี้ทุกๆวันว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าอาศัยอยู่ภายในคุณ
That the presence of God is in your life all the time.
การทรงสถิตของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของคุณตลอดเวลา
In other words, we don't have to question and wonder what is God's will again.
เราไม่จำเป็นต้องสงสัยไม่จำเป็นต้องงงอีกแล้วว่าน้ำพระทัยของพระเจ้านั้นคืออะไร
Am I righteous or not? How do I become righteous?
เอ๊ะตอนนี้ฉันชอบธรรมหรือยังนะแล้วฉันจะเป็นคนชอบธรรมได้ยังไง
If you have this wondering happening in your life,
ถ้าคุณยังมีความสงสัยอะไรแบบนี้เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ
you don't know the new covenant. As a result, you don't know God's will in the new covenant.
แสดงว่าคุณยังไม่รู้จักพันธสัญญาใหม่และนั่นก็หมายความว่าคุณไม่ได้รู้ว่าน้ำพระทัยของพระเจ้าในพันธสัญญาใหม่ที่มีอยู่ในชีวิตของคุณนั้นคืออะไร
If you don't have assurance and confidence in the presence of the Holy Spirit in your life,
ถ้าคุณเองไม่ได้มีความมั่นใจไม่ได้มีความแน่ใจเกี่ยวกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ภายใน คุณ
then it means you don't understand the will of God in the new covenant.
แสดงว่าคุณเองก็ยังไม่ได้เข้าใจเกี่ยวกับน้ำพระทัยของพระเจ้าที่มีในชีวิตของคุณที่พระองค์พูดเอาไว้ในพันธสัญญาใหม่
Because God's will for us is to understand what has happened to us when we came to Christ.
เพราะน้ำพระทัยของพระเจ้าก็คืออยากจะให้เราเข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้างเมื่อเราเชื่อในพระเยซูคริสต์
Most of us are looking To discover God's will for us in the daily affairs of our lives.
เราทุกๆคนเนี่ยส่วนมากมักจะค้นหาตรงที่ว่าเอ๊ะน้ำพระทัยของพระเจ้าในชีวิตประจำวันของฉันในเรื่องเล็กๆน้อยๆมันคืออะไรหรอ
Should I go there or not? Should I buy this or not?
เอ๊ะฉันควรจะไปที่นั่นไหมฉันควรจะซื้ออันนี้ดีหรือ
Right?
เปล่า
And are those things important? Yes.
สิ่งเหล่านั้นสำคัญไหมก็สำคัญ
But there's a foundation from which you make good decisions in life.
แต่อย่าลืมว่ามันจะต้องมีพื้นฐานที่สำคัญก่อนซึ่งพื้นฐานตรงนี้จะช่วยคุณตัดสินใจทุกๆเรื่องในชีวิตได้อย่าง ฉลาด
Is by first understanding what you have become in the new covenant.
คือพื้นฐานตรงนั้นหมายถึงว่าคุณจะต้องเข้าใจก่อนว่าในพันธสัญญาใหม่ตอนนี้คุณเป็นใคร
To know who you're in Christ
การที่คุณได้รู้จักว่าคุณเป็นใครแล้วในพระคริสต์นั้น
reflects that you know the will of God in the new covenant.
ก็เป็นการสะท้อนออกมาว่าคุณเข้าใจเกี่ยวกับสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าในพันธสัญญาใหม่
Well, I hope that this is helping you so far.
ผมก็หวังว่าสิ่งที่แบ่งปันมา2วันนี้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นพระพรกับคุณ
And we'll continue this tomorrow. We hope you have a wonderful day today. God bless you.
และพรุ่งนี้เราจะกลับมาศึกษาในเรื่องนี้กันต่อนะครับหวังว่าวันนี้เนี่ยคุณจะได้เห็นสิ่งดีๆเกิดขึ้นและขอพระเจ้าอวยพรครับ